ก็ ดูช่วงล่างของคันนี้นะฮะอันที่เปลี่ยนของที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ก็มีลูกหมากปลายแหลกตัวใหม่นะครับแน่นปึ๊กคือตัวเก่ามันก็ตามสภาพมันนะฮะมันรถมันใช้งานผ่านการใช้งานมาแล้วรถกระบะลูกหมากปลายแหลกพวงมาลัยก็จะได้แน่นเวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันจะได้ไม่สายไม่คอนนะครับโช้คใหม่ เนี่ยนะครับของใหม่เลยนะ Amanda Extreme นะคู่หนึ่งก็เออ สี่พันห้านะครับ สี่พันห้า รวมค่าใส่ก็เกือบ ห้าพันอ่ะแล้วก็ลูกหมากปีกนกบน นี่นะครับของใหม่นะฮะ ลูกหมากปีกนกบนของใหม่ เนี่ยครับอันนั้นของเดิมมันก็หลวมแล้วแต่ตัวนี้ของใหม่แน่นๆเลยคือช่วงล่างเก็บให้แล้วช่วงล่างกระบะมันมีแค่นี้แหละก็เก็บให้แล้วแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยโช้คของเดิมที่เปลี่ยนออกเพราะว่ามันหมดแล้วอ่ะรถมันลอยอยู่ในอากาศอะอย่างเงี้ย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 น่ะอยากเอาไหมอย่างนั้นถ้าอยากเอาอย่างนั้นผมใส่ให้คืนก็ได้นะแต่ผมว่าอันเนี้ยมันดีกว่าของใหม่เลย สี่พัน กว่าบาท ครับชุดช่วงล่างข้าง ที่ทำไปหมดวันนี้ก็ก็น่าจะมี หกพัน กว่า ลูกหมากปีกนกบนสองข้างลูกหมากปลายแหลกสองข้างแล้วก็โช้คสองต้น ครับก็ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทก็คุ้มแล้วช่วงล่างขนาดนี้ก็รถดีพร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วฮะ